ส่วนที่จังหวัดพิจิตรเขาไปจับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ชื่อว่าแก๊งอาฟู่ นี่ไปจับได้เนี่ย6 คนหลังจากที่ไปหลอกผู้สูงวัยโอนเงินเนี่ยสูญเงินไปเนี่ยมากกว่า2 ล้านบาทดูนะครับ เมื่อวันที่ 23 ที่ผ่านมานะครับกรกฎาเนี่ยนะครับเนี่ยมีญาติของผู้เสียหายคนหนึ่งเป็นคนสูงวัยเนี่ยไปแจ้งความบอกว่าถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกด้วยการใช้กลอุบายให้โอนเงินทำให้เขาเนี่ยเสียเงินไปกว่า2 ล้านบาทโดยพฤติการของแก๊งที่ว่านี้ทราบว่าผู้สูงวัยซึ่งเป็นผู้เสียหายเนี่ยได้รับเบอร์โทรศัพท์ปริศนาที่ไม่รู้จักซึ่งอีกฝ่ายอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของเครือข่ายโทรศัพท์เจ้าหนึ่งแจ้งว่ามีการเปิดเบอร์โทรศัพท์ใหม่โดยใช้ชื่อผู้เสียหายและก็มีการแนะนำให้ไปแจ้งความและก็โอนสายไปยังบุคคลหนึ่งที่อ้างว่าเป็นตำรวจเมืองพิจิตรซึ่งก็คือตำรวจปลอมนั่นแหละแต่ว่าผู้เสียหายผู้สูงวัยนี่หลงเชื่อขณะที่ผู้เสียหายพูดคุยกับตำรวจปลอมก็ถูกสั่งห้ามไม่ให้ไปปรึกษาใครนะฮะพร้อมถูกหลอกให้โอนเงินเข้าบัญชีเป็นการตรวจสอบว่าอย่างนั้นโดยอีกฝ่ายนี้อ้างว่าจะโอนคืนให้ภายหลังแต่เมื่อผู้เสียหายโอนเงินไปหลายๆครั้งสุดท้ายไม่มีโอนกลับครับเนี่ยสูญเสียเงินไปเนี่ย2,049,000 กว่าบาทล่าสุดตำรวจสามารถติดตามเส้นทางทางการเงินจนนำไปสู่การจับกุมผู้ต้องหาในเครือข่ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มีชื่อว่าอาฟู่ได้ไปจับผู้ต้องหาได้ทั้งหมดที่6 คนซึ่งกระจายตัวอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดเชียงรายต่อเนื่องมาถึงนนทบุรีเนี่ยนะครับและก็สามารถยึดเงินได้มาบางส่วนประมาณสัก 400,000 บาทจาก2 ล้านกว่าบาทเนี่ยคืนกับผู้เสียหายไปเบื้องต้นเนี่ยทราบว่าแก๊งนี้มีนายทุนชาวจีนเอาชาวจีนมาอีกแล้วนะครับเนี่ยเป็นผู้อยู่เบื้องหลังซึ่งทางตำรวจกำลังอยู่ระหว่างการติดตามติดตัวมาดำเนินคดีกันต่อไปครับ
ไปที่บางพลี